น่ารักมากกล้องไม่นิ่ง กล้องหนูบ่นิ่งกันปะ นิ่งหรือยังคะทุกคนนิ่งยัง แม่นางสวยแม่นางจะบอกแม่นางสวย ค่ะ
จะเอากี่บาทคะ จะเอาเท่าไหร่วันนี้
จะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
กี่ขวดหน้าเวที
ขอขอโทษนะคะ ต้องกินโตๆนะ
สวยงามค่ะ
สวยงาม ช่างช่างเก่งมากแล้วคนก็สวย
คนไม่ค่อยสวยค่ะแต่ช่างเก่งมาก ดูบรรยากาศงานกันนะคะป่ะ
เจ้าภาพนาคทุกคน
โอ้อะไร
ถ้าถ่ายภาพเสร็จแล้วก็จะได้ทำพิธี
สวย
มันไลฟ์ไม่ได้
ตัดผม
เอ้าทำไม
ก็เลยให้แปมไปต่อเชื่อมไวไฟ
ท่านผู้ใหญ่สำเริงจะเอาพิธี
ให้เพิ่งไลฟ์ได้
เอาทำไมอ่ะ
ตัดผมตรงไหน
มันไม่มีเน็ต
เพื่อมาให้เบียดเบียน
นึกว่ามันมีมัน
เอาพี่บอ
ไม่ไม่ให้นั้นทีนี้จะนั่งตรงนี้หรือจะนั่งตรงไหน
พี่บออะไร speed อ่ะรู้รู้อะไร speed แบบเพิ่มขึ้น
เอาตรงนี้เลยเนาะ
พอได้เห็น
จะสะดวกใช่เลยเอาเสื่อมาปูตรงนี้เก้าอี้ให้พ่อแม่นั่ง พ่อแม่นาค ทั้งสองสามสามคนให้มานั่งบนเก้าอี้
พี่ก๊อฟช่องไหน พี่ก๊อฟ
และให้
เอฟ ซี ก็ถามว่าพี่ก๊อฟช่องไหน
ลูกนาคก็นั่ง
ของพี่ก๊อฟช่องของพี่
นั่งทาง
ชื่ออะไร
ทางล่าง
ไม้กอล์ฟค่ะ
ไม้กอล์ฟค่ะทุกคนไปดูไม้กอล์ฟนะเพราะแม่แดงอยากลงแล้วนาน
ให้เราปรับ
ได้ได้ค่ะได้
แล้ว ไปดูไม้กอล์ฟกันนะทุกคน ไปดูไม้กอล์ฟกันนะทุกคนแม่แดงจะลงแล้วนะ เคเคไปดูไม้กอล์ฟดูพี่นางก็ได้นะแม่แดงไลฟ์นานแล้วอยากถ่ายรูปแล้ว คนดูศพพันกว่าคน กินเขายัง
เพิ่งจะได้แปดอ่ากินแล้วขนมกิน
บ่เออ สะไพละอ้อบอจ้า ฮะ หลานสะไพละอ้อบอ ละอ้อเออ
เมนละอ้อ
ละอ้อไหม
ถ่ายแล้วให้แกดูรูปก่อนว่าฝันอะไรแกยังอยู่
โอ้ยเดี๋ยวดูถ่ายให้ยายหนูไลฟ์สดอยู่มันถ่ายไม่ได้ ยายอยากให้ถ่ายรูปให้เดี๋ยวยายหนูไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้
บอกบอกให้มานั่งขายกับยายเนี่ย
ฮะ
จ้า จ้าเฮ้ยหนักแรงเฮ้ย ร้อยจ้า
แพรรี่ เอฟ ซี เขาบอกอ่ะสะใภ้บุญช่วยสวยยังเลย อ่าสวยอ่ะได้ไหมสวยไหมลูกสาวเราสวยไหมสวยได้ไหมน่ะ เอาถอยหน่อยถอยหน่อยค่ะ ช่องไม้กอล์ฟค่ะไม้กอล์ฟค่ะแม่แดงจะลงแล้วนะทุกคนไปดูไม้กอล์ฟกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้กอล์ฟเนี่ยไม้กอล์ฟเนี่ยไหนเขาบอกเอาบอกดิบอกนะไม่เขาบอกว่าช่องอะไร
ค่ะ ค่ะของพี่ก๊อฟไลฟ์อยู่ ไม้กอล์ฟค่ะภาษาอังกฤษ
ทำไม
M A I G O L F ค่ะ
อ่าเดี๋ยวทุกคนเข้าไปดู
อ่า M A I G O L F แต่แม่แดงเหนื่อยแล้วเหรอ
นะ ได้นานแล้วเนี่ยเหงื่อแตกแล้ว
<laughs> นานแล้ว โอเค ตอนนี้
แม่แดงจะลงแล้วทุกคนดูไม้กอล์ฟกันนะทุกคนแม่แดงลงกันนะ